ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับโค้ชตุ๊กกี้สวีเดนค่ะเพจ คิว คิว นะคะ Worldwide นะคะก้าวเข้าสู่ปี สองพัน สองพันสิบเจ็ด นะคะ ก็กราบสวัสดีปีใหม่นะคะทุกๆท่าน วันนี้ตุ๊กจะมา ลงคลิปให้ดูเกี่ยวกับการ อีเมลนะคะการการการสร้างอีเมลอะค่ะ การสร้างอีเมลสำหรับการใช้งานในเว็บเพจต่างๆนะคะ เพราะว่า ต้นปีนี้เรามีการ ให้ความสำคัญกับ อีเมลนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะยังไม่มีอีเมลหรือยังสมัครการใช้อีเมลไม่เป็นนะคะ เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ของตุ๊กจะสมัครเป็นสกุล Gmail นะ เป็นนามสกุล Gmail เราก็เข้าไปที่ Google เลยค่ะ เข้าไปที่ Google นะคะ อันนี้นะคะ Google Chrome นะคะ อ่า มันจะเป็นหน้านี้ใช่ไหมคะ ให้เราคีย์เลยข้างบนตุ๊กจะคีย์ข้างบนเลยนะว่าสมัครนะคะ สมัครเมลก็ได้ค่ะ สมัครเมลนะคะ เห็นไหมมันขึ้นอยู่แล้วตุ๊กก็คลิกเลย สมัครเมลนะคะ ตุ๊กจะสมัครอ่าเมลเพื่อไว้เอาไว้ใช้งานนะคะ ของเพจ คิว คิว เราตอนนี้อีเมลสำคัญมากนะคะจำเป็นต้องมีถ้าเรายังไม่มีอีเมลเนี่ยเราสมัครอีเมลก่อนแล้วค่อยไปสมัครเพจ คิว คิว นะคะ เพราะมันจำเป็นมากนะคะอ่ามันมันจะ save ได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ไปที่การสร้างบัญชี Google เลยค่ะ เราสมัครเป็นนามสกุล Gmail เนาะ อ่าอันนี้เขาบอกว่าเพิ่มบัญชี Google คุณต้องการเพิ่มบัญชีที่มีอยู่หรือสร้างขึ้นใหม่ อันนี้ตุ๊กจะสร้างขึ้นใหม่นะในกรณีที่สมมุติว่าในกรณีที่เรายังไม่มีอีเมลอีเมลนะคะอ่า โอเค ทีนี้เขาก็จะบอกว่าให้ใส่ชื่อนามสกุลค่ะตุ๊กจะทดลองนะ ก็ใส่ชื่อนามสกุลนี้ตุ๊กสมัครให้น้องนะคะอ่า ตุ๊กจะใส่ชื่อนามสกุลนะอ่าใส่ชื่อนามสกุลเข้าไปเขาก็จะเขียนชื่อนะคะ อือฮึ สุ อืมทอผู้เท่านะคะ ใส่ชื่อ ต่อเต่ารอเรือ อ่าโอเค ใส่ชื่อไปแล้วนะคะ สุภัตรานามสกุลนะคะ ก็จะเป็นแถวล่างนะคะ ก็เลื่อนมาใส่นามสกุลนะคะ อันนี้จะไปแบบช้าๆเลยนะคะ ให้เข้าใจค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้วให้เรากดลูกศรด้านขวามือนะคะอ่าหลายๆเครื่องอาจจะเป็นไม่เหมือนกันแต่มันจะคล้ายกันนะคะ ก็ไปตรงนี้เลยค่ะ มันก็จะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ เขาก็จะให้เราเลือกใช้อีเมลแล้วเห็นไหมคะ at gmail dot com นะคะ ต่อไปเพจ คิว คิว ของเราก็จะมีเป็นอ่าสกุลนามสกุลอีเมลเป็นของตัวเองนะคะอันนี้เราใช้ของ Gmail ไปก่อนนะคะอ่าให้เราเลือกอ่าที่เราจำง่ายอะค่ะ เราคิดว่าเราจำง่ายแล้วก็ ค่อนข้างจะ safe นิดนึง อันนี้ตุ๊ก อขอใส่เป็น สกุล คิว คิว เป็นชื่อเพจ คิว คิว แล้วกันเนาะ สุภัตตาก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เป็น Gmail นี่ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เปลี่ยนไปก็จะเป็นตุ๊กจะใช้ตัวเล็กหมดนะคะ จะแล้วแล้วแล้วแต่เราอะนะคะ อ่า dot ตุ๊กจะใช้ dot page คิว คิว นะคะ page คิว คิว อ่า แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นชื่อ สุภัตรา dot page คิว คิว นะคะ at sign gmail dot com ทีนี้เราก็กดลูกศรไปเลยค่ะ อ่า นี่คือเห็นไหมกำลังตรวจสอบความพร้อม ทีนี้เขาจะถามว่าเราจะสร้างรหัสผ่านอะไรนะคะ ให้เราพิมพ์รหัสผ่านพร้อม confirm นะคะ ไม่ต่ำกว่า แปด อักขระจะเป็น อ่า ส่วนใหญ่ตุ๊กจะใช้เป็น อ่า ตัวเลขนะคะ ตุ๊กใช้เป็นตัวเลข อ่า หรือใครอยากจะลองใช้เป็น อ่า ชื่อหรือว่าเป็นตัวอักษรก่อนแล้วก็ตัวเลขก็ได้นะคะ แต่ อ่า ตุ๊กจะใช้เป็นตัวเลขอย่างเดียวนะคะ วิธีเลย เอาให้มันแบบยากนิดนึงที่จะเข้าถึงนะคะ อืม อ่า โอเค อ่า มันก็จะบอกว่ารัดกุม หรือว่าง่ายเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ เราให้ ให้หารหัสที่มันบอกว่ารัดกุมนะคะ แต่เราต้องจำให้ได้นะ อ่า ก็จดไว้ก็ได้ค่ะสักที่หนึ่งนะคะ อ่า ก็คือเขาให้ยืนยันค่ะ ก็ยืนยันไปอีกที เอาแบบช้าๆเลยนะคะ อ่า พอเราตั้งรหัสผ่านแล้ว อ่า ก็ confirm แล้วก็กด ผ่านไปเลยค่ะ กดต่อไป มันก็จะบอกว่าการกู้คืนรหัสผ่านในกรณีที่เราลืม อ่า เราจะตั้งค่าเลือกไว้ไหม ให้เราข้ามไปก่อนนะคะ ตุ๊กจะข้ามไปก่อนนะ สอนข้ามไปเลยนะคะ เราลองกดเข้าไปดูก็ได้ว่าถ้าเราจะตั้งค่ามันตั้งยังไง แต่ว่าตุ๊กจะผ่านมาก่อนจะได้แบบง่ายๆเลยนะคะ บริการการสื่อสารนะคะ แจ้งให้ฉันรู้ว่าข่าวสารข้อเสนอพิเศษต่างๆ ผ่านไปเลยค่ะ ผ่านไปเลยตุ๊กไม่คลิกนะ อ่า เสร็จสิ้นการตั้งค่าบัญชียอมรับไหม เรากดยอมรับไปค่ะ อ่า อ่าเราก็จะให้ใส่รหัสพิมพ์ข้อความที่คุณเห็นที่นี่นะคะ เราก็ต้องพิมพ์ตามเขาที่เห็นในช่องสี่เหลี่ยมสีขาวนะคะ ที่เป็นตัวหนังสือสีฟ้า แต่บางจุดมันก็จะเป็นอ่าสีอื่นนะคะ แล้วก็เขียนคีย์ไปตามที่เขาบอกนะคะ P Y R A T โอเค กดผ่านไปค่ะ กดผ่านไปต่อนะคะ มันก็จะบอกว่า กำลังบันทึกบัญชีนะคะ เพราะฉะนั้น ก็รอนิดนึงนะคะกำลังดำเนินการให้เราอยู่ค่ะ ตั้งค่าข้อมูลการชำระเงิน อันนี้ไม่ต้องตั้งอะไรนะคะ บอกให้กดออกว่าไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรไม่ต้องตั้งนะคะ เพราะเราใช้งานฟรีนะคะ ยังไม่ต้องตั้งอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าเผื่อเราไปตั้งไว้เนี่ย เราไปเล่นอะไรสักนิดนึง สักนิดสักหน่อยไปกดผิดกดถูกเนี่ยเขาคิดเงินเราได้นะ ตุ๊ก ตุ๊กเองเคยเจอมาแล้วค่ะหมายลงชื่อเข้าใช้งานสำเร็จนะคะ มันจะขึ้นมาอะไรก็ช่างนะคะ เราก็กดผ่านไปเลยค่ะ เพราะเราก็คือมีชื่อนามสกุลอีเมลเมื่อสักครู่แล้วนะคะ เราก็ลองเข้าไปใช้งานนะคะ อันนี้ตุ๊กลองเห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ออกมาสู่หน้าจอนี้ ทีนี้ตุ๊กจะลองเข้าใช้งานนะคะ ว่าเข้าใช้ได้ไหมนะคะนะคะ ทีนี้เราก็จะ อันนี้มันเป็น sign up ใช่ไหมคะ เราก็จะเข้า sign in นะคะ เข้าอีเมลนะคะ sign in สมัครอีเมลก็คือ sign up Gmail ทีนี้เรา sign in นะคะ เรากด sign in แล้วก็ไปกดหาคำว่า sign in นะคะ เนี่ยค่ะ log in เข้าไปค่ะ เราก็ลองไปดูว่า log in ได้ไหมนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีชื่ออันเก่าของตุ๊กค่ะ ธนัดดา แต่ตุ๊กจะ log in ด้วย อันนี้เป็นภาษาสวีเดนเนาะ log in ด้วย another konto หมายถึง log in ด้วยชื่ออื่นๆนะคะ ตุ๊กจะลอง log in เมื่อสักครู่ เห็นไหมคะ มันจะขึ้นมา สุภัตรา page qq at gmail com นะคะ เราก็เข้าไปในนี้ เข้าไปหน้าจอเลยค่ะ อ่า คลิกไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ พอเข้าไปปุ๊บ เห็นไหม นี่คือหน้าจอการทำงานนะคะ ในกรณีที่เราจะเข้ามาดูอีเมล เข้ามาส่งเขียนอีเมล เข้ามาดูข้อมูลรายละเอียด อันนี้คืออยู่ในนี้ทั้งหมดเลย นี่คือ Gmail แต่ถามว่า อ่า เวลาเราไปสมัคร อ่า อะไรก็ช่างตอนนี้ค่ะ ก็แล้วแต่ไม่ว่าจะสมัครเพจ คิว คิว สมัคร Facebook สมัคร